กฐินสัมฤทธิ์เด็กดี Vstar สร้างปรากฏการณ์ความปลื้มให้เกิดขึ้นในสังคมไทย จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์หน้าสำคัญเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2551 เมื่อหลวงพ่อธรรมชโย ผู้สถาปนาโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือ Vstar ได้ริเริ่มกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเด็กดี Vstar ได้ร่วมกันสานต่อภารกิจนี้ พร้อมส่งต่อความดีจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อร่วมกันปกป้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นต้นบุญต้นแบบให้แก่ชาวโลก ตลอดระยะเวลา 12 ปีที่ผ่านมา มีสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งสิ้น 4,515 โรงเรียน โดยได้นำกฐินสัมฤทธิ์ไปทอดถวายอย่างวัดต่างๆทั่วประเทศ 5,372 วัด ก้าวเข้าสู่ปีที่ 13 เด็กดี Vstar ยังคงมุ่งมั่นสานต่อภารกิจตั้งใจนำกฐินสัมฤทธิ์ไปทอดถวายยังวัดต่างๆ เพราะไม่อยากให้กฐินตกค้างส่งผลกระทบต่อวัดและพระพุทธศาสนา เพราะนี่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดวัดร้างในประเทศไทย เช่นเดียวกับทุกปี ชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างความเข้าใจขั้นตอนการจัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์ที่ถูกต้อง การอบรมเชิงปฏิบัติการแบ่งเป็น 3 ฐาน ฐานแรกเป็นการจัดเตรียมความพร้อมจัดงานทอดกฐินสัมฤทธิ์ ฐานที่ 2 ฐานการประชาสัมพันธ์และแจ้งข่าวบุญ และสุดท้ายฐานที่ 3 ฐานการจัดงานทอดกฐินสัมฤทธิ์
สิ่งที่ประทับใจในวันนี้ครับ คือการที่ได้เห็น ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา อยากจะตั้งใจนำเรื่องที่มาอบรมวันนี้ครับไปบอก พี่ๆน้องๆที่โรงเรียนครับ
เตรียมตัวจัดงานกฐินค่ะ แล้วก็จัดการอะไรหลายๆอย่างเพื่อเตรียมงานนี้ค่ะ แล้วก็ไปบอกบุญ เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยค่ะ เพื่อมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน
กลับไปก็จะนำความรู้ที่ได้จากวันนี้ไปบอกประชาสัมพันธ์กับเพื่อนๆที่โรงเรียนว่าวิธีการทำกฐินสัมฤทธิ์เนี่ยทำยังไงแล้วต้องนำไปต่อยอดยังไงบ้างครับรักษากฐินไว้เพื่อจะได้เป็นมรดกตกทอดให้รุ่นหลังครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ส่งเสริมพวกผมนะครับที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ให้รักษาประเพณีแล้วก็สืบทอดการทำกฐินการส่งกฐินต่อไปครับแล้วก็สามารถเอาความรู้นี้ไปเผยแพร่ต่อได้นำไปประยุกต์ใช้ต่อได้แล้วก็ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีครับแล้วก็หวังว่าจะมีครั้งต่อไปครับเพราะพวกผมก็น่าจะมาอีก
พวกผมนะครับจะนำความรู้ที่พวกผมได้ในวันนี้นะครับไปบอกต่อให้กับพี่ๆน้องๆ ที่อยู่ในโรงเรียนนะครับของเรานะครับแล้วก็ช่วยกันทอดกฐินฟื้นฟูวัดร้างแล้วก็ วัดที่ไม่มีเจ้าภาพทอดกฐินในปีนี้ครับพวกผมนะครับก็อยากจะชักชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาร่วมกันทำกิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์นะครับเพื่อที่เรานะครับจะได้รักษาวัฒนธรรมของชาวพุทธของเรานะครับสืบเนื่องต่อไปไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ
พวกเราจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ Vstar
ปลาบปลื้มปิติมากที่ทางวัดพระธรรมกายได้มีโครงการ เด็กดี Vstar กฐินสัมฤทธิ์ปี 2563 เป็นโครงการที่ดีมากทำให้นักเรียนได้ รู้จักประเพณีเรื่องการทอดกฐินเพื่อที่จะเป็นเยาวชนได้สืบทอดพระพุทธศาสนา ของเราต่อไปใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็4อำเภอของจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากที่ทางวัดพระธรรมกายโดยหลวงพ่อธรรมชโยได้จัดโครงการนี้ขึ้นเป็นปีที่ 13 ทำให้ผู้ปกครองนักเรียนชุมชนกรรมการสถานศึกษาได้มีความประทับใจ ว่าโรงเรียนได้ฝึกฝนนักเรียนให้รู้จักประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และได้ส่งเสริมให้เด็ก ได้มีวินัย ได้รักพระพุทธศาสนา และก็ได้เข้าใจกิจกรรมของทาง ชาวพุทธ เพื่อให้ศาสนาพุทธได้สืบเนื่องต่อไปใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศไทยต่อไปครับ
อยากให้เด็กเขาฝึกความเป็นผู้นำด้านพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เป็นแกนนำของชุมชนนะคะ ในการที่เราจะ รวมบุญของชุมชนบ้านวัดโรงเรียนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเขาได้เป็นแกนนำที่จะทำกฐินสัมฤทธิ์นะคะ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่ทางวัดก็ให้โอกาสทางโรงเรียนนะคะ เราก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจนะคะ ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้สืบสานพระพุทธศาสนานะคะ ผ่าน กิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์นะคะ
เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าเราต้องปลูกฝังให้เด็กๆนี่รักแล้วก็รู้จักปฏิบัติให้ได้ร่วมกิจกรรมทางศาสนา บ่อยๆให้ก็เกิดความรักแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆซึมก็ไปเรื่อยๆนะครับจากการที่เราได้สอนได้พาเขาไปเข้าวัดบ่อยๆเนี่ยคือความรักความศรัทธามันก็จะเกิดขึ้นก็อยาก ให้มีทุกปีนะ อยากให้มีตลอดไปเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เราในฐานะชาวพุทธก็จะได้ยืนหยัด ในความรักความศรัทธานะครับว่าแล้วก็ ส่งเสริมให้เยาวชนเด็กๆเนี่ยได้ซึมนะซึมลึกเข้าไปในจิตใจของเขานะแล้วต่อไปพอโตขึ้นก็คิดว่าบุคคลเหล่านี้แหละจะเป็นแรง กำลังที่สำคัญในการพัฒนาหรือว่าส่งเสริมให้พุทธศาสนาเจริญขึ้น
น้องๆนักเรียน Vstar ที่มาในวันนี้ต้องถือว่าเราได้มอบของขวัญ อันยิ่งใหญ่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ประการหนึ่ง วันนี้เราได้มาใฝ่ความดีในทางพระพุทธศาสนา ได้มาฝึกความเป็นผู้นำมาฝึกทำกิจกรรมที่ สร้างสรรค์ และเป็นการสร้างสรรค์ที่สูงส่งต่อมวลมนุษย์
สิ่งที่ได้รับจากการอบรมครั้งนี้ เมื่อนำไปต่อยอดจะกลายเป็นประสบการณ์อันทรงคุณค่า ไม่เพียงความเข้าใจในการจัดงานทอดกฐินที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง หากแต่มีสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นที่เด็กๆได้รับกลับไป คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่จากการได้เห็นเยาวชนทั่วประเทศ มุ่งมั่นทำในสิ่งเดียวกัน ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนนาน ที่โรงเรียนแกนนำ Vstar เริ่มต้นวางแผนงานสำหรับกิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์ทันที หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายหล่อหลอมให้เยาวชนเหล่านี้เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ
อิมัง มะยัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง
การเตรียมความพร้อมจัดงานทอดกฐิน ช่วยฝึกความเป็นผู้นำ ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สร้างความสามัคคี จากการทำงานเป็นทีม นับเป็นประสบการณ์ในวัยเรียนที่หาไม่ได้จากห้องเรียน จากแกนนำ Vstar ขยายสู่ทั้งโรงเรียน แล้วขยายสู่ชุมชน ทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน ที่มาร่วมกันจัดเตรียมงานทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี Vstar การออกไปประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าวบุญของเด็กดี Vstar สร้างความปลื้มอกปลื้มใจให้กับคนในชุมชน หลายต่อหลายคนต่างรอคอยช่วงเวลานี้ เพราะรู้ดีว่านี่เป็นกิจกรรมที่เด็กดี Vstar ทำต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี จึงคอยให้การสนับสนุนเยาวชนที่กล้าแสดงออกในสิ่งที่ดีงาม
จะเป็นการทำบุญมหาการได้บุญมากเลยนะครับ
ทำบุญกฐินนะเจ้า
ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี Vstar โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ด้วยนะคะ
ภูมิใจและเห็นเด็กๆในกลุ่มนี้นะครับสืบทอดกันมาทุกปีเราควรเป็นผู้สนับสนุนให้น้องๆเด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำความดีได้ทำบุญ
แต่ถ้าว่าเด็กเป็นได้จริงนั้นมันก็จะมีส่วนดีมากๆเพราะว่ามันจะช่วยส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมช่วย ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นการที่ว่า ปลูกฝังเด็กตั้งเล็กๆนั้น
เด็กเลยก็ทำเลยว่าซื้อไปได้ที่บ้านเลยนี่ก็ทำเลยที่อันนี้มาทำลาวนั่นได้ยินเสียงโกลงกันเดียว
นี่ไม่เคยมีแต่เป็นเด็กเลยค่ะ เลยน้องเลยไม่เคยเจอแบบนี้ที่นะคุณยายโยก็มีมาเลย
ใจมากที่เห็นเด็กๆมา ถือพานมาขอร่วมทำบุญกับทอดกฐิน
มานั่งรอหน้าบ้านนี่ทุกครั้งแหละมาร่วมทำบุญเขา
ทุกๆปี ภาพริ้วขบวนอัญเชิญกฐินของเด็กดี Vstar ได้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเยาวชน ที่ก้าวเข้ามาสืบสานกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา นี่คืออนาคต คือความหวังจากพลังของเยาวชนไทย ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา มันพัฒนาตนเองจนกระทั่งสามารถทำหน้าที่ประธานกฐินสัมฤทธิ์ได้อย่างภาคภูมิ
อิมังมะยัง ภันเต ส
กฐินะจีวะทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังฆัสสะ โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
ภาพแห่งความดีได้รับการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ทุกปีจะมีเด็กดี Vstar นำกฐินสัมฤทธิ์ไปทอดถวายยังวัดต่างๆทั่วประเทศ ทำให้ชาวพุทธในชุมชนได้เข้ามาสั่งสมบุญกุศลและร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยความสามัคคี
ทำมา10 กว่าปีเนี่ย ประชาชนก็พึงพอใจมาก เด็กๆรุ่นใหม่ก็จะได้รู้จักในวิธีการนะครับว่าการถวายกฐินการสร้างบุญใหญ่ให้เขาเห็นคุณค่า แล้วเขาจะรักในบุญ เราสอนให้เขารักในบุญ กลัวบาปรักบุญ สิ่งเหล่านี้มันจะติดใจเข้าไป ผมคิดว่าไปจนถ้าเขาไม่เผลอสติหรือประมาทก็ติดตัวติดความรู้สึกเข้าไปจนวันตายนะครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าจะเป็นการปลูกฝังให้นักเด็กเนี่ยไม่ลืม ประเพณีหรือว่ากิจกรรมทางพุทธศาสนาที่นักเรียนจะต้องปฏิบัติตามยึดถือตามสืบทอด เจตนารมณ์ของพระพุทธศาสนา อย่างน้อยๆเราก็ได้ปลูกฝังคนที่จะมาทำหน้าที่แทน เพราะว่า คนรุ่นก่อน ก็ชรากันไป เด็กพวกนี้แหละจะเป็นเรี่ยวแรงในอนาคต
บุญนี้เป็นบุญที่ มีอานิสงส์สูงมาก และก็ทำให้ปลื้มมากๆ ที่เด็กทั้งโรงเรียนได้มีโอกาสได้ทำบุญนี้ และผู้ปกครองก็ได้ร่วมด้วย ปลื้มค่ะ <laughs> ปลื้มกับผลสำเร็จของกฐินที่เด็กได้กล่าวคำแล้วได้ถือผ้าไตรวนโบสถ์ปลื้มที่ เด็กได้เป็นประธานในการ ทอดกฐินนะคะ
กฐินสัมฤทธิ์เนี่ย เราทำมาตั้งแต่ปี 2552 ทุกๆปีนะคะหมายถึงว่าปีแรกเนี่ย170,000แล้วปีต่อๆมาก็เป็น 200,000 200,000 กว่า จนรวมเป็น 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เป็น 3 ล้านกว่าบาท แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการบอกบุญคือ ไอ้พิธีกรรมในวันงาน ผู้ใหญ่ก็จะมองเห็นว่าโอ้เด็กๆสามารถทำกิจกรรมอย่างนี้เองได้ด้วยไวยาวัจกรหลายๆว่าแบบปลื้มมากเลยเนี่ยผมไม่เคยเห็นพิธีกรรมอย่างนี้ เด็กๆทำได้ เด็กๆสามารถที่จะเป็น ผู้ที่ ยืดอายุพระพุทธศาสนาได้ เพราะว่า พอเด็กๆทำแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่เองก็จะมีแรงบันดาลใจว่า เด็กยังเป็นประธานได้เลย เพราะนั้นเราก็เป็นได้ เราก็กล้าที่จะไป ปวารณาเป็นที่ไหนก็ตามที่เขาไม่มีกฐินไม่มีคนทอดนี่ค่ะ
การที่เด็กๆลุกขึ้นมาปกป้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้สร้างต้นบุญต้นแบบให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ก่อให้เกิดภาพประทับใจและเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้ชาวพุทธหันมาเห็นความสำคัญเพื่อร่วมกันจรรโลงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองของบวรพระพุทธศาสนา ทั้งหมดนี้เกิดจากการส่งต่อความดีของ Vstar สำหรับตัวเด็กเองย่อมได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มเปี่ยม ประธานกฐินสัมฤทธิ์ทุกรุ่นจึงเป็นที่ยอมรับและล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนในหน้าที่การงาน ครูชาลี อดีตเด็กเกเรที่เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการเข้ามาเป็น Vstar และได้ทำหน้าที่ประธานกฐินสัมฤทธิ์ ปัจจุบันเขาเป็นคุณครูที่คอยอบรมสั่งสอนลูกศิษย์
ตอนที่ผมได้เป็นเด็กดี Vstar นะครับผมก็ได้เข้าร่วมอบรม Vstar Challenge นะครับแล้วก็ Vstar Thailand นะครับสิ่งที่ผมได้จาก2ค่ายนี้นะครับก็คือได้ความกล้าที่จะทำแล้วก็ได้ความคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆที่จะช่วยพัฒนาพระพุทธศาสนาให้ดีขึ้นนะครับโดย2โครงการนี้จะสอนให้เรา รู้จักการทำในรูปแบบของศาสนาพิธีในรูปแบบต่างๆเช่นการเป็นประธานกฐินปี 2554 นะครับก็เกิดวิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะครับก็คือน้ำท่วมนะครับก็ การเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี Vstar ในตอนนั้นนะครับค่อนข้างลำบากก็เป็นครั้งแรกในการทำนะครับแล้วก็ได้คำดูถูกจากหลายๆคนนะครับที่เขาบอกว่าเป็นเด็กจะทำได้หรอ นะครับแล้วก็น้ำท่วมอย่างนี้ ยังจะทำอีกหรอยังจะช่วยเหลืออีกหรออย่างเงี้ยครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นบุญครั้งใหญ่ ซึ่งบุญครั้งใหญ่เนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยเราจะต้องผ่านอุปสรรคก่อนอุปสรรคเหล่านี้ คือบุญของเราถ้าเราผ่านไปได้สิ่งเหล่านี้คือบุญภาพในงานตอนนั้นคือ คนที่สูงอายุคนเฒ่าคนแก่เนี่ย มาพูดกับเราว่า ตั้งแต่ป้าเนี่ยตั้งแต่คุณยายเนี่ย เกิดมาเนี่ย จนแก่ชราอย่างเนี้ยยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำกฐินเลยแต่ วันนี้ดีใจมากที่ได้เห็นเด็กรุ่นใหม่ ได้เป็นประธานกฐินสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จบแค่การเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี Vstar แต่สิ่งเหล่านี้ยังสร้างให้เราเนี่ย ได้รู้จักการใช้ชีวิตประจำวันเรารู้จักการวางแผนในชีวิตประจำวันว่าเราจะต้องไปไหนต่อหลังจากจบชั้นม.3 หลังจากจบชั้นม.6 อย่างเงี้ยครับเราได้รู้ว่าเราควรที่จะเลือกเส้นทางไหนต่อ
ในอดีตนอกจากจะเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ชาลียังได้ส่งต่อความดีนี้ให้แก่รุ่นน้องด้วยการทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาอย่างเต็มความสามารถ ประสบการณ์ที่ได้รับหล่อหลอมให้เขาได้พัฒนาศักยภาพของตนเองและได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันทั้งกับการเรียนการทำงานจนประสบความสำเร็จในปัจจุบัน เช่นเดียวกับไมค์ที่ประสบความสำเร็จด้วยบุญจากการเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์
เริ่มแรกนะคะที่ไมค์ได้เข้าโครงการเด็กดี Vstar ค่ะก็เริ่มจากพี่ฟ้าใสค่ะพี่ฟ้าใสก็ได้ชวนพี่ไมค์มาตั้งโครงการเด็กดี Vstar เป็นครั้งแรกในโรงเรียนสตรีนครสวรรค์เลยค่ะปี 54 น้ำท่วมเป็นปีแรกที่จัดกฐินสัมฤทธิ์ค่ะปีนั้นน้ำท่วมก็ทำยากมากเช่นกันนะคะ เป็นแบบอะไรที่ท่วมทั่วทั้งจังหวัดเลยค่ะแต่ในขณะนั้นค่ะเริ่มแรกค่ะเรายังไม่เคยเป็นอะไรเลยคือไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่าจัดอะไรยังไงนะคะเริ่มจากการไปบอกบุญก่อนก็ได้เดินรอบจังหวัดเลยค่ะมีพี่ฟ้าใสถือผ้าไตรนำหน้าเลยค่ะรอบจังหวัดตอนนั้นน้ำท่วมด้วยก็แบบว่าบอกบุญกันเต็มที่เลยตอนนั้นแล้วก็เราก็อาสามาพัฒนาวัดก่อนกฐินด้วยนะคะก็จัดกิจกรรมตอนนั้นค่ะก็มีหลายโรงเรียนมาช่วยด้วยค่ะ ก็ได้พัฒนาวัดไปในตัวเลยพอหลังน้ำท่วมเนี่ยขยะ จะเต็มวัดเลยซึ่งเยอะมากนะคะก็เลยติดต่อเทศบาลมาช่วยเอารถขยะรถใหญ่อะค่ะมาเก็บเลยคราวนี้วัดสะอาดเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นงานทอดกฐินค่ะหลังจากนั้นก็ได้มาทอดกฐินกันนะคะปีแรกก็ได้100,000กว่าบาทเลยทั้งที่วิกฤตน้ำท่วมแต่พวกเราก็ได้ คือเต็มที่อะค่ะคือไม่ได้แค่บอกบุญในเมืองอย่างเดียวไปต่างอำเภอด้วยซึ่งปีนั้นก็ทำให้แบบเป็นปีที่แบบอัศจรรย์กฐินสัมฤทธิ์ปีแรกเสร็จพอดีเลยนะคะก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็พอเรารู้แล้วว่าปีแรกเป็นยังไง ปีที่2คราวนี้โอเคเราตั้งหลักได้แล้วค่ะปีนี้ค่ะไมค์เป็นประธานนะคะอาจารย์ก็ให้ไมค์เป็นประธานและเป็นปีที่แบบคือไมค์คิดว่าไมค์อยากได้วัดที่ ตกค้างกฐินจริงๆไม่เคยมีกฐินเลย คราวนี้ก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะปีนี้ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์ชาวบ้านแถวนั้นเลยว่าจะมีงานจัดงานทอดกฐินนะอะไรเงี้ยค่ะปีนั้นได้กฐินยอดกฐิน 200,000 กว่าบาทนะคะปลื้มมากเลยค่ะแบบโหเป็นอะไรที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตไมค์ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้เป็นประธานกฐินด้วยค่ะโหแบบต้องขอบคุณโครงการนี้มากจริงๆแบบไมค์ก็รู้สึกแบบโหชาติหนึ่งได้เป็นประธานกฐินบุญประธานกฐินเป็นบุญที่พี่ไมค์แบบนึกได้จนถึงทุกวันนี้ถ้านึกอะไรไม่ออกนะคะประธานกฐินขึ้นเลยค่ะแล้วพอมาดูเติบโตตอนนี้นะคะหลายๆคนที่เป็น Vstar ก็ได้การงานที่ดีประสบความสำเร็จในชีวิตได้เกียรตินิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ Vstar ช่วยจริงๆ พี่มายอยากจะบอกน้องๆว่าโครงการเด็กดี Vstar นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วก็ไม่ประมาทด้วย
เส้นทางของเด็กดี Vstar ทำให้เยาวชนจากทั่วประเทศ ได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง และได้ร่วมกันสืบสานกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะบุญทอดกฐินสัมฤทธิ์นับเป็นบุญใหญ่ที่ส่งเสริมให้ชีวิตประสบความสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งบุญ และผลของความทุ่มเทที่ได้ฝึกฝน พัฒนาตนเองในทุกๆด้าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ภารกิจปกป้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเด็กดี Vstar ได้รับการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และจะคงอยู่ต่อไป เพื่อปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่ ได้ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และเป็นต้นบุญต้นแบบให้แก่ชาวโลก